การพยากรณ์คือ การคาดคะเนหรือการทำนายสิ่งใดสิ่งหนึ่งที่จะเกิดขึ้นในอนาคต โดยอาศัยข้อมูลที่เก็บรวบรวมอย่างมีระบบ ใช้หลักคณิตศาสตร์ ความรู้ความสามารถและประสบการณ์ของผู้พยากรณ์ หรืออาจนำหลาย ๆ วิธีมารวมกัน และนำค่าที่ได้มาใช้ประโยชน์ในการวางแผนและการตัดสินใจที่สำคัญสำหรับผู้บริหาร การพยากรณ์เป็นสิ่งจำเป็นสำหรับทุกธุรกิจที่ดำเนินงานภายใต้ความไม่แน่นอน โดยเฉพาะในการตัดสินใจที่มีผลกระทบต่อองค์กร การพยากรณ์ทำหน้าที่เป็นเครื่องมือในการวางแผน เพื่อช่วยองค์กรเตรียมความพร้อมในการรับมือกับความไม่แน่นอนที่อาจเกิดขึ้นในอนาคต ซึ่งช่วยให้ผู้บริหารสามารถตอบสนองต่อการเปลี่ยนแปลงได้อย่างมั่นใจ และตัดสินใจเชิงกลยุทธ์ที่ขับเคลื่อนการเติบโตในอนาคตได้ การพยากรณ์แบ่งตามช่วงเวลาได้เป็น 3 ประเภท คือ 1. การพยากรณ์ระยะสั้น Short Range Forecasting เป็นการคาดคะเนเหตุการณ์ข้างหน้าไว้ในระยะไม่เกิน 1 ปี 2. การพยากรณ์ระยะปานกลาง Medium Range Forecasting เป็นการคาดการณ์ล่วงหน้าในระยะเวลา 1-3 ปี 3. การพยากรณ์ระยะยาว Long Range Forecasting เป็นการคาดการณ์ล่วงหน้ามากกว่า 3 ปีขึ้นไป ประเภทของการพยากรณ์แบ่งออกเป็น 2 ประเภท ได้แก่ การพยากรณ์เชิงคุณภาพ และการพยากรณ์เชิงปริมาณ การพยากรณ์เชิงคุณภาพ Qualitative Method เป็นวิธีที่อาศัยวิจารณญาณหรือความเห็นของผู้เชี่ยวชาญหรือผู้บริหารในการคาดคะเนถึงเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นในอนาคต เป็นประโยชน์กับการพยากรณ์ในระยะปานกลางและระยะยาว อย่างไรก็ตามการพยากรณ์เชิงคุณภาพมีข้อเสียในเชิงการนำมาปฏิบัติ เพราะจะได้เพียงค่าประมาณการจึงใช้ในกรณีที่ไม่มีข้อมูลยอดขายในอดีตเลย หรือมีเพียงเล็กน้อย หรือสภาพการของการขายสินค้ายังประเมินไม่ได้ เช่น สินค้าตัวใหม่ที่เพิ่งออกสู่ตลาด การพยากรณ์เชิงคุณภาพมีหลายวิธีดังนี้ ความคิดเห็นของผู้บริหาร Executive Opinion เป็นลักษณะการประชุมกลุ่มย่อยของผู้จัดการระดับสูง มีการนำสถิติมาประกอบการวิเคราะห์ ความคิดเห็นของนักขาย Sales Force Opinion ให้นักขายแต่ละคนพยากรณ์ยอดขายตนเอง แล้วนำเอาตัวเลขมารวมกันเป็นความต้องการสินค้าทั้งหมด การวิจัยตลาด Market Survey เป็นวิธีที่ใช้หาข้อมูลจากผู้ที่เป็นลูกค้าองค์กรโดยตรง เช่น ความต้องการของลูกค้าที่มีต่อผลิตภัณฑ์ ช่วงราคาขายที่ลูกค้าพึงพอใจเป็นต้น วิธี Delphi Method เป็นเทคนิครวบรวมความคิดโดยไม่ต้องพบปะกัน ซึ่งจะมีกระบวนตอบแบบสอบถามมากกว่า 2 ครั้ง เพื่อหาข้อสรุปของความคิดเป็นหนึ่งเดียว การพยากรณ์เชิงปริมาณ เป็นวิธีการพยากรณ์ที่ใช้ข้อมูลในอดีตมาเป็นหลักในการพิจารณาถึงสถานการณ์ที่จะเกิดขึ้นในอนาคต โดยอาศัยหลักสถิติและคณิตศาสตร์ จุดประสงค์คือต้องการที่จะชี้ให้เห็นถึงรูปแบบของข้อมูลในอดีต และทำการตีความรูปแบบของข้อมูลถึงทิศทางที่จะเป็นไปได้ในอนาคต วิธีนี้เหมาะกับสินค้าที่มีการเก็บข้อมูลประวัติการขายหรือข้อมูลยอดขายมาระยะหนึ่ง ซึ่งการพยากรณ์เชิงปริมาณสามารถแบ่งออกได้เป็น 2 วิธีคือ การพยากรณ์โดยวิธีทางคณิตศาสตร์ Causal or Explanatory Methods เป็นวิธีที่มีสมมติฐานว่าความต้องการของสินค้ารายการหนึ่งจะขึ้นอยู่กับปัจจัยอิสระตัวใดตัวหนึ่งหรือหลายตัว เช่น ราคาการโฆษณา การพยากรณ์โดยวิธีวิเคราะห์อนุกรมเวลา Time Series Analysis เป็นการพยากรณ์โดยการศึกษาถึงความเคลื่อนไหวของข้อมูลชุดหนึ่ง ตามระยะเวลาในอดีตว่ามีการเปลี่ยนแปลงอย่างไร ตั้งแต่อดีตถึงปัจจุบันในการนำเสนอข้อมูลอนุกรมเวลามักจะเรียงลำดับเวลาตามปฏิทิน ข้อมูลอนุกรมเวลาสามารถนำเสนอได้ทั้งแบบกราฟหรือตาราง การนำเสนอแบบกราฟสามารถช่วยให้ทราบถึงทิศทางการเปลี่ยนแปลงและแนวโน้มของข้อมูลได้ ในการพยากรณ์มีขั้นตอนพื้นฐานอยู่ทั้งหมด 6 ขั้นตอนดังนี้ 1. กำหนดวัตถุประสงค์ในการพยากรณ์ ซึ่งจะนำมาใช้เป็นแนวทางในการจัดสรรทรัพยากรที่จำเป็นรวมถึงการกำหนดระดับความแม่นยำ 2. กำหนดระยะเวลาในการพยากรณ์ ซึ่งช่วงระยะเวลาที่นานขึ้นจะส่งผลต่อระดับความแม่นยำด้วย 3. เลือกวิธีการพยากรณ์และเทคนิควิเคราะห์ข้อมูลที่เหมาะสม 4. รวบรวมและวิเคราะห์ข้อมูล 5. ทำการพยากรณ์ 6. ติดตามผลการพยากรณ์ ตรวจสอบผลระดับความแม่นยำหากไม่ตรงตามที่กำหนดจำเป็นต้องวิเคราะห์หาวิธีการพยากรณ์ใหม่ที่มีความเหมาะสมมากยิ่งขึ้น ประโยชน์ของการพยากรณ์ 1. ช่วยในการวางแผนและตัดสินใจ กำหนดเป้าหมายในการดำเนินงาน กำหนดกลยุทธ์เพื่อสร้างความได้เปรียบเหนือคู่แข่งขัน 2. ใช้เป็นแนวทางในการควบคุมการบริหารงานให้มีประสิทธิภาพสูงสุดด้วยต้นทุนต่ำสุด 3. ช่วยในการกำหนดใช้ทรัพยากรที่มีอยู่ รวมถึงการพิจารณาเลือกการจัดจ้างจากภายนอก 4. องค์กรสามารถเสาะแสวงหาทรัพยากรอื่น ๆ มาเพิ่มเติมจากที่มีอยู่ในปัจจุบัน 5. ช่วยในการวางแผนส่งเสริมการจำหน่ายสินค้าหรือบริการ 6. ใช้ในการวางแผนจัดทำงบประมาณขององค์กร 7. ช่วยในการควบคุมและรักษาส่วนแบ่งตลาดให้มีความต่อเนื่องในด้านบวก เป็นอย่างไรกันบ้างคะ ผู้จัดทำหวังว่าวิดีโอการพยากรณ์ทางการตลาดนี้ จะช่วยให้ผู้ชมได้เข้าใจภาพรวมของการพยากรณ์ได้ดียิ่งขึ้น สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ